สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง Structural Equation Modeling หรือแบบจำลองสมการโครงสร้าง ในคลิปนี้จะมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับ Multiple Mediator ใน AMOS นะครับ ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ตัวแปรส่งผ่านมากกว่า 1 ตัวโดยใช้โปรแกรม AMOS สำหรับนะครับในการวิเคราะห์ตัวแปรที่เป็น Mediator ที่มีมากกว่า 1 ตัวนะครับ หรือ Multiple Mediator นั้นนะครับ เราไม่สามารถที่จะใช้ default ของโปรแกรม AMOS วิเคราะห์ได้นะครับ เพราะว่าโปรแกรม default ของ AMOS นั้นจะให้นะครับอิทธิพลทางอ้อมในภาพรวมคำว่าอิทธิพลทางอ้อมในภาพรวมก็คืออิทธิพลทางอ้อมระหว่างตัวแปรที่เป็น exogenous factor กับตัว target variable ที่เราสนใจนะครับตัวโมเดลนั้นนะครับจะนะครับรวมเอาอิทธิพลทางอ้อมทั้ง 2 เส้นทางนะครับอย่างตัวอย่างนี้มีอิทธิพลทางอ้อม 2 เส้นทางนะครับเขาก็จะรวมนะครับแล้วก็ทำการทดสอบรวมนะครับก็เรียกว่าเป็น indirect effect นะครับ ดังนั้นนะครับอิทธิพลทางอ้อมทั้ง 2 เส้นนั้นนะครับไม่ได้มีความหมายว่านะครับทั้ง 2 เส้นทางนั้นนะครับ เส้นทางนั้น sig ทั้งคู่หรือว่า sig บางส่วนนะครับอิทธิพลอาจจะขึ้นจากผ่านไปข้างบนแล้วก็ไปที่ตัวแปรน้ำหนักหรือนะครับเอามาจากข้างล่างขึ้นไปน้ำหนักหรือขึ้นนะครับทั้งสองทางก็ได้นะครับ ดังนั้นนะครับเราจะตอบไม่ได้ว่ามันเป็น mediator ทั้งคู่หรือว่าเป็น mediator เพียงบางตัวนะครับซึ่งในการทดสอบตัวนี้นะครับเราก็จะมาดูว่าในกรณีที่เป็น multi mediator นั้นนะครับ เราสามารถนะครับทดสอบใน AMOS ได้นะครับทีนี้นะครับในการทดสอบโดยทั่วไปนี้นะครับ เราก็จะพบว่าเราได้ indirect effect แบบภาพรวมครับ ก็คือตัวนี้นะครับอันนี้เป็น indirect ของ effect ของ male กับน้ำหนักครับ ได้ 5.054 นะครับ ก็คืออิทธิพลทาง male ไปที่ส่วนสูงแล้วก็มาน้ำหนัก และอิทธิพลจาก male ไปที่ shape แล้วก็ไปที่น้ำหนักนะครับรวมเป็นอิทธิพลทางอ้อมประมาณ 5.054 นะครับ โดยเมื่อทดสอบนะครับแบบ bootstrapping เราก็จะได้ lower bound กับ upper bound นะครับ lower bound กับ upper bound ไม่ประกอบด้วย0นะครับ เพราะว่าได้ 1.8 กับ 9.8 ดังนั้นก็มีความหมายว่านะครับ ไม่ประกอบด้วยศูนย์ก็คือมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ เมื่อเราดูที่ p value จะเห็นว่าได้ p value จุด010 ก็แสดงว่านะครับมีอิทธิพลทางอ้อมหรือนะครับอิทธิพลทางอ้อมนั้นมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ เมื่ออิทธิพลทางอ้อมนั้นมีนัยสำคัญทางสถิตินั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นนะครับ ตัวส่วนสูงหรือ shape นะครับที่ sig ทั้งคู่หรือ sig บางตัวนะครับ เราตอบไม่ได้จนกว่าจะทดสอบแยกนะครับ ทีนี้นะครับในการทดสอบนั้นนะครับ เราจะต้องทดสอบนะครับอิทธิพลทางอ้อมนะครับที่จาก male ไปที่ส่วนสูงแล้วก็น้ำหนัก จาก male ไปที่ shape แล้วก็ไปที่น้ำหนักนะครับ แล้วทำการทดสอบแยกนะครับว่าทั้งสองเส้นทางนั้น significant หรือไม่นะครับ ในการทดสอบของ AMOS นั้นนะครับ เรานะครับนักวิจัยจะต้องกำหนดการทดสอบเองนะครับ เพราะว่า default ของโปรแกรม AMOS นั้นนะครับค่าตั้งต้นของกับโปรแกรมนั้นเป็นการทดสอบในภาพรวมนะครับ การทดสอบแยกนะครับ ผู้วิจัยหรือผู้ใช้จะต้องเป็นการ ต้องเขียนคำสั่งขึ้นมา แล้วทดสอบแยกนะครับ ในตัวอย่างนี้ ก็จะเป็น output ของการทดสอบนะครับ แยกเส้นทางระหว่าง indirect effect จาก A นะครับไป B นะครับ AB นะเส้น AB นะครับ ก็คือเส้นข้างบน ส่วนข้างล่างก็เป็น CD นะครับ CD นะครับ เป็น indirect CD ทีนี้นะครับ AB นั้นก็คือเส้นนะครับ จาก male ไปที่ส่วนสูงแล้วก็ไปที่น้ำหนัก ส่วน indirect effect ที่เป็น CD ก็จาก male ไปที่ shape แล้วก็ไปที่น้ำหนักนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างในการทดสอบนะครับ เมื่อทำการทดสอบผ่านโปรแกรม AMOS โดยใช้นะครับ คำสั่งนะครับของผู้ใช้นะครับ ผู้ใช้ระบุเองนะทดสอบเอง ซึ่งผลทดสอบก็พบว่านะครับเส้นบนนั้นนะครับได้ อิทธิพลทางอ้อม 9.48 นะครับ significant เส้นข้างล่างได้ลบ 4.427 นะครับ เป็นอิทธิพลทางอ้อมด้านล่างนะครับ ผ่าน shape ติดลบนะครับ ซึ่งก็ได้ p value จุด011 นะครับ ทั้ง 2 เส้นนั้น sig ที่ความเชื่อมั่น 90%นะครับ ทีนี้มาดูว่านะครับ ถ้าเกิดเราดู total effect นั้นนะครับ ที่เป็น indirect effect จะได้ 5.054 นะครับ ถ้าเราเอาอิทธิพลทางอ้อมนะครับ ทั้งเส้นบนเส้นล่างมารวมกันก็คือ 9.481 ลบด้วย นะครับ 4.427 นะครับ เราจะได้ 0.054 ก็คือตัว total effect นะครับดังนั้นนะครับการใช้ default ของโปรแกรม AMOS นะครับจะให้ภาพเพียงแค่ภาพรวมของ total effect นะครับแต่ไม่สามารถที่จะแยกได้นะครับ หากต้องการแยกนะครับ ผู้วิจัยจะต้องระบุนะครับให้โปรแกรม AMOS ทำการทดสอบแยกเส้นทางนะครับ ซึ่งเราก็สามารถทำได้ อันนี้เป็นตัวอย่างของการแยกเส้นทางนะครับ ระหว่างเส้นทางข้างบนกับเส้นทางข้างล่างเมื่อทดสอบแล้วก็ significant ทั้งคู่นะครับแล้วก็เมื่ออิทธิพลทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ ผนวกกันนะครับ ก็กลายเป็นว่าเป็น total indirect effect ก็คือ 5.054 นะครับ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับ อิทธิพลทางอ้อมในภาพรวมนั้นก็ significant เมื่อแยกเส้นทางแล้วจะเห็นว่า p value นั้นนะครับจุด006 กับจุด011 นะครับ แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ได้จุด01นะครับดังนั้นนะครับพูดง่ายๆก็คือเส้นข้างล่างนั้น p value นะครับได้จุด011 ก็คือ sig นะครับ แต่ว่า p value นั้นก็ยังมากกว่าตัวเส้นข้างบนนะครับ ดังนั้นไม่มีความแตกต่างของอิทธิพลที่อยู่ด้านบนกับด้านล่างนะครับ การทดสอบที่เป็นนะครับ multiple mediator นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าตัว moderator หรือmediator นะครับ โทษทีนะ mediator ตัวใดตัวหนึ่งนั้นจะ sig เหมือนกันนะครับ มันมีความแตกต่างกัน การทดสอบว่าจะเป็น mediator หรือไม่นั้น ก็ต้องทดสอบแยกนะครับ แยกเส้นทาง ทีนี้เรามาดูที่โปรแกรมบ้างนะครับข้อมูลที่ผมใช้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับน้ำหนักส่วนสูงนะครับ เพศชาย แล้วก็ความรู้สึกต่อรูปร่างตนเองนะครับ ทดสอบโดยใช้โปรแกรมนะครับ AMOS ซึ่งนะครับในโมเดลนี้ก็คือการทดสอบโดย default นะครับผมก็ระบุตัวอะไรครับ bootstrapping นะครับ เป็นอะไรครับ indirect effect นะครับ direct effect แล้วก็ total effect แล้วก็ระบุตัวนะครับ bootstrapping อันนี้ผมใช้ default นะครับ ผมใช้ default ของโปรแกรมเครื่องก็คือ bootstrapping 200 ครั้งนะครับ ออกจะน้อยไปนิดนึงนะครับแต่ว่ามันเป็น default ของโปรแกรมนะครับ ตัวที่ 2 ก็ใช้ confidence interval 90%นะครับแล้วก็ใช้ bootstrapping maximum likelihood นะครับ จากนั้นก็ calculate นะครับ ผลที่ได้ก็คืออันนี้ก็คือผลการรันปกตินะครับ การที่เราจะดูอิทธิพลทางอ้อมจะต้องดูที่ output text นะครับ model fit ด้วยนะmodel fit ด้วยก็คือ p value มากกว่า 0.05 นะครับ model fit ทีนี้ตัวที่เราจะดูคือนะอะไรครับเรียกว่าเป็นอิทธิพลทางอ้อมครับ อิทธิพลทางอ้อมตัวนี้ก็คือจุด 054 นะครับ ในโมเดลจะมีอิทธิพลทางอ้อมเพียงแค่เส้นทางเดียวก็คือ ไม่ใช่ <laughs> คู่เดียวนะฮะคำว่าไม่ใช่เส้นทางเดียว คู่เดียว คู่เดียวก็คือ male ไปที่น้ำหนักนะครับอาจจะเพ่นพุ่งขึ้นไปที่ส่วนสูงแล้วมาน้ำหนักอาจจะมาจาก shape ไปที่น้ำหนักนะครับ รวมกันแล้วเป็นอิทธิพลทางอ้อม 5.054 นะครับ ถ้าจะดูว่า significant หรือไม่นะครับ เราก็ต้องดูด้านล่างนะครับด้านล่างก็คือตัวนี้นะครับ lower bound จุด83นะครับ1.835 upper bound 9.8 นะครับ lower bound กับ upper bound ไม่ประกอบด้วยศูนย์ก็แสดงว่ามีนัยสำคัญนะครับ เมื่อดูที่ p value ก็ได้จุด011จุด010 นะครับ ก็คือ significant หมายความว่ามี mediator อยู่จริงนะครับ ในการทดสอบ โอเคครับผม อันนี้เป็นตัว bootstrapping ที่ได้ standard error มานะครับการประมาณค่าของตัวอะไรครับ standard error ทั้งหมดนะครับ ที่ทำการ bootstrapping นะครับอันนี้ก็คือผลที่ได้จากการทดสอบนะครับแบบ default นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ในโมเดลที่เป็นอะไรครับ โมเดลที่มีการทดสอบแบบแยกเส้นทางครับ อันนี้เป็นโมเดลที่นะครับมีการทดสอบแยกเส้นทาง การทดสอบแยกเส้นทางก็คือแยกนะครับเพื่อเส้นทางเพื่อทดสอบ mediator แต่ละตัวนะครับ เมื่อกี้นะเป็นทดสอบ mediator ในภาพรวมนะครับภาพรวม ซึ่งเราก็เห็นว่าอิทธิพลที่ได้หรือ p value ที่ได้นั้นมันต่างกันนะครับนะครับจากตัวอย่าง ดังนั้นนะครับ อันนี้ก็คือการทดสอบแยกนะครับ แต่ถ้าทดสอบรวมก็จะรวมไว้ให้นะครับ ทีนี้พอรวมนั้นเราก็ไม่รู้ว่าตัวข้างบนหรือตัวข้างล่างที่เป็น mediator อย่างมีนัยสำคัญนะครับเมื่อนะครับเรานะครับสร้างไดอะแกรมแล้วเราก็มาดูที่นะครับ output นะครับ output ก็ใช้ indirect effect total effect เหมือนเดิมนะครับ bootstrapping ใช้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ calculate ไปนะครับเมื่อ calculate แล้วนะครับ เราก็ดูผลนะครับ ทีนี้เราจะมาดูที่ output text นะครับ โมเดลก็ fit เหมือนเดิมนะครับ ตัวที่เราสนใจก็คือตัวนี้ครับนะครับ user define ครับ user define นั้นก็จะระบุว่าเส้นทางที่เราทดสอบเป็น indirect effect เส้น A กับ B นั้น sig ไหมนะครับ ได้มีอิทธิพลเท่าไหร่ ผมก็จะนะครับบีบตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้ อันนี้คือการทดสอบอิทธิพลเส้นทางแยกในโปรแกรม AMOS นะครับ ผลได้ก็คือเราได้อิทธิพลทางอ้อมก็คือ 9.841 นะครับไอ้9.841 มาจากไหนนะครับ มันมาจากตัวนี้ครับ เอานะครับเส้นบนนะครับ อันนี้เส้นบนก็คือ AB นะครับ เอา 10 0 จุดนะครับ46 คูณกับจุด91 นะครับ เราจะได้ตรงนี้นะครับ แต่ว่า ทศนิยมนะครับนะครับทศนิยมนั้นนะครับอาจจะต่างไปเพราะอะไรครับ ผมคูณด้วยทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ แต่ว่าตัวอย่างข้างบนนั้นใช้ทศนิยม ทุกตำแหน่งนะครับ ทุกตำแหน่ง ดังนั้นตัวเลขที่ได้มันก็จะต่างกันนะครับ เพราะว่า 2 ตำแหน่งตัวนี้อาจจะมีการปัดขึ้นนะครับ แต่ว่าอิทธิพลตัวนี้ก็มาจากการคูณกันนะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูนะครับการทดสอบตัวนี้ก็คืออิทธิพลทางอ้อมนะครับ เส้นบนกับเส้นข้างล่างนะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามัน significant ไหมก็ต้องมาดูที่ตรงนี้ครับ นะครับ เราก็จะได้นะครับ lower bound กับ upper bound นะครับ lower bound ข้างบนก็คือ 6.33 upper bound 13.92 นะครับ ไม่ผ่านศูนย์ไม่ประกอบด้วยศูนย์ก็คือ significant นะครับ เมื่อดูที่ p value ได้จุด006 นะครับ ตัวที่2นะครับ ก็คือเส้นทางที่ 2 เราทดสอบโดยใช้นะครับตัวนี้นะครับ เส้นทางนี้นะครับ male ไปที่ shape ไปที่น้ำหนัก ซึ่งการทดสอบนั้นเราได้อิทธิพลเท่ากับลบ 4.427 นะครับ ก็คือเอา 2 ตัวเนี่ยนะครับ มาคูณกันนะครับ เราได้อิทธิพลทางอ้อม แต่ว่านะครับการที่จะ test ว่ามัน sig หรือไม่ sig ในกรณีที่เป็น AMOS จะใช้เทคนิค bootstrapping นะครับ ก็คือ bootstrapping 200 ครั้งนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบดูนะครับ เพื่อให้ได้ standard error จากนั้นก็เข้าคำนวณหาค่า p ครับ ได้ p จุด011 นะครับ ก็คือ sig ทั้ง 2 เส้นทางนะครับ แต่ว่า p value นั้นต่างกัน ก็แสดงว่านะครับ 2 เส้นนั้นนะครับมีความต่างกันทำให้ระดับการ sig นั้นต่างกันเล็กน้อยนะครับ การทดสอบนะครับก็มีบอกเราว่า กรณีที่เรามี multi mediator นะครับ mediator หลายตัวนะครับ มันไม่สามารถทดสอบรวมได้นะครับ เราก็ควรจะแยกทดสอบทีละเส้นทางนะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน 2 ช่องทาง ในชื่อ YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษ ใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ